ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมามังงะนะครับ การล้างแค้นของปีศาจก็มาเริ่มกันเลย ตระกูลมู่อยู่ห่างจากประตูเมืองอีกประมาณยี่สิบไมล์ รีบไปหาวัตถุดิบทำยาที่ข้าต้องการมาโดยเร็ว มิเช่นนั้นตระกูลมู่จะต้องได้เผชิญหน้ากับเรื่องร้ายแน่ นายหญิงเตเจไม่ต้องกังวล ข้าจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อท่าน ยิ่งไปกว่านั้นของที่ท่านต้องการมันไม่น่าจะหาซื้อได้จากร้านขายยาของเมืองเมคาแห่งนี้ นายหญิงเตจีคือว่าภาพวาดของท่านมัน เจ้าคิดจะแสดงความคิดเห็นภาพที่ข้าวาดหรือ พลยวนลิงร้อยปี สมหิมะอายุสามพันปี เจ้าคิดจริงๆหรือว่าร้านขายยาทั่วไปในเมืองที่ห่างไกลเช่นนี้จะมีมันขาย เราจะไปหามันในสถานที่ที่มันมีการประมูล เข้าใจแล้วข้ารู้จักสถานที่จัดงานประมูลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอยู่ พวกเราถึงกันแล้วล่ะ นายหญิงเตจีโรงประมูลเทียนหลง เฮ้ โรงประมูลเทียนหลงแม้ว่าข้าจะเกิดและเติบโตขึ้นในเมืองเมคาแห่งนี้ แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้ามาที่นี่ หยุดเพียงเท่านี้เจ้าเที่ยวชมมามากพอแล้ว สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่คนอย่างเจ้าจะเข้าไปได้ ในอดีตตระกูลมู่ไม่เคยให้ข้าได้มาอย่างสถานที่ที่มีคนฐานะดีอยู่ร่วมกัน เขาบอกว่าข้าจะทำให้พวกเขาต้องลำบาก เจ้าหูหนวกงั้นหรือ การที่ได้เห็นดวงตาของเจ้าเปล่งประกายยามเมื่อมองสถานที่แห่งนี้แล้ว ข้าขอบอกเจ้าเอาไว้เลยว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะจ่ายไว้เพื่อเข้าไปด้านใน แม้ว่าเจ้าจะทำงานทั้งชีวิตของเจ้าก็ตาม ผู้ดูแลโรงประมูลเทียนหลง เฉินกุย เจ้าลูกหมานี่กล้าดูถูกข้าหรือ เจ้าเด็กปีศาจเจ้ากล้าดีอย่างไรกันถึงได้ทำเช่นนี้ ยามสั่งสอนบทเรียนให้เจ้าเด็ก หืม ทอง เจ้าไม่รู้วิธีจับมันหรืออย่างไร ท่านแขกผู้ทรงมีเกียรติ ข้ามีตาหามีแววไม่ ข้าต้องขออภัยด้วยเชิญท่านเข้าสู่โรงประมูลเทียนหลง ในอนาคตจงคิดให้ดีก่อนที่เจ้าจะพูดอะไร นายท่านเชิญกุยผู้ตามต้อยผู้นี้ต้องขออภัยสำหรับความหยาบคายของข้าก่อนหน้านี้ด้วย ข้าจะตบปากตัวเอง ข้าหวังว่าท่านจะให้อภัย นายท่านข้าจะรีบจัดห้องรับรองสำหรับท่านเป็นพิเศษ การแสดงของเจ้าทำได้ไม่เลวเลยนะ <laughs> ข้าทนคนเช่นเขาไม่ไหวจริงๆ นายหญิง หากข้าไม่รีบจัดการเขา ข้าคิดว่านางจะต้องฆ่าเขาแน่ๆ แขกผู้มีเกียรติเชิญทางนี้ <laughs> เป็นห้องที่ใหญ่จริงๆแล้วคนอื่นไปอยู่ที่ไหนกันหมดข้ามาผิดที่หรือเปล่านะ กลิ่นธูป ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ เนื่องจากการประมูลกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้านี้แขกคนอื่นๆจึงเข้าไปรอที่ห้องรับรองกันก่อนแล้วข้าคือผู้จัดประมูลของโรงประมูลเทียนหลงจะให้คำแนะนำและค่อยให้บริการท่าน ซากุระผู้จัดประมูลระดับสวรรค์ขั้นห้า อ่านายหญิง ข้าจะควบคุมร่างเอง คำสาปลุ่มหลงของข้าถูกต่อต้านอย่างนั้นหรือ ข้าเพิ่ง เจ้าเพิ่งถูกวิชาบางอย่างที่ทำให้เจ้าลุ่มหลงของนางวิชาแบบนี้มักจะพบได้บ่อยๆที่โรงประมูลต่างๆพวกผู้ชายงี่เง่ามักจะโดนหลอกล่อกันอยู่บ่อยครั้ง แขกผู้มีเกียรติข้าขอทราบชื่อของท่านได้หรือไม่ ข้ามู่เทียนหลาน ถ้าหากนางจะใช้เทคนิคที่ทำให้ลุ่มหลงต่อหน้าข้าเองข้าจะสั่งสอนนางถึงเรื่องมายาต่อหน้าข้าเอง ยินดีที่ได้รู้จักพี่หมู แรงกดดันวิญญาณที่แข็งแกร่งมากขนาดนี้ ข้าทนมันมากไปกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ราชินีผู้นี้ช่วยให้นางพอที่จะตั้งสติไว้ได้ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวของนางเอง ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันผู้ประมูลซากุระ ข้าต้องขออภัยสำหรับการกระทำที่หยาบคายของข้าก่อนหน้านี้ด้วยข้าหวังว่าท่านจะให้อภัยข้า แต่ว่าท่านมาที่นี่เพื่อที่จะซื้อหรือขายอะไรอย่างนั้นหรือแต่ไม่ว่าท่านจะมาทำอะไรที่นี่โรงประมูลเทียนหลงก็ยินดีที่บริการท่านอย่างเต็มที่ ข้ามาที่นี่เพื่อที่จะซื้อบางอย่างแต่ว่าของที่ข้าต้องการมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากระดับหนึ่ง ในดินแดนนี้ไม่มีสิ่งใดที่โรงประมูลเทียนหลงไม่สามารถหาได้แต่แน่นอนว่ามีเพียงสมาชิกระดับสูงของเราเท่านั้นที่จะสามารถซื้อของหายากจากโรงประมูลเราได้ สมาชิกระดับสูงของโรงประมูลเทียนหลงจะได้รับอุปกรณ์และข้อมูลทั้งหมดที่โรงประมูลเทียนหลงเรามีให้ ราคาสมัครสมาชิกระดับสูงของเรานั้นถือว่าถูกยิ่งนักมันมีราคาเพียงแค่สองแสนเหรียญทองเท่านั้น สองแสนเหรียญทอง พี่หมูท่านเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าราคามัน ไม่หรอกราคาสองแสนเหรียญทองเป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้วล่ะ แน่นอนว่าสมาชิกระดับสูงจะได้รับผลประโยชน์จากโรงประมูลแทนหลงทั้งหมดที่อยู่ในแผ่นดินนี้มันเป็นข้อตกลงที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง มู่เทียนหลานเจ้าเป็นอะไร เจ้าเป็นคนรับใช้ของราชินีผู้นี้ เจ้าจะกังวลเรื่องเงินไปด้วยเหตุใดกัน ในกระเป๋าเจ้ามีเงินอยู่อีกมากมายนัก นางต้องการเท่าไหร่ก็ให้นางไป และตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจะได้ทำให้ราชินีของเจ้าต้องอับอายอีก ไม่นะนายหญิง ไม่ ท่านจะทำเช่นนี้ไม่ได้ ข้าขอร้องละ อัญมณีที่ส่องแสงแวววาวโปร่งใสและบริสุทธิ์มากขนาดนี้ แต่ละชิ้นจะต้องมีมูลค่าอย่างน้อยก็ห้าแสนเหรียญทองแน่ การที่เข้าของเช่นนี้แสดงว่าเขาจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาแน่ ท่านต้องการแลกอัญมณีเหล่านี้แทนค่าสมาชิกระดับสูงของโรงประมูลเทียนหลงหรือไม่ อืม ข้าสามารถทำเช่นนั้นได้อย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าท่านสามารถทำได้ แล้วก็ข้ามีคำแนะนำให้กับท่านด้วยคือ ให้ท่านใช้อัญมณีเหล่านี้ในการประมูลโดยตรงจะช่วยท่านได้มากทีเดียว เจ้าช่วยเพิ่มชื่อพี่หมูเข้าสู่รายชื่อสมาชิกระดับสูงของโรงประมูลเทียนหลงของเราด้วย และนำอัญมณีทั้งสามนี้เข้าร่วมในการประมูลครั้งนี้ด้วย ทราบแล้วนายท่าน หลังจากที่ชื่อของท่านเพิ่มเข้าสู่รายชื่อสมาชิกของเราแล้ว ท่านจะมีสิทธิ์เข้าสู่สถานที่จัดประมูลและรายได้จากการประมูลอัญมณีทั้งสามนี้จะถูกเพิ่มลงในบัตรสมาชิกของท่าน แน่นอนว่าค่าธรรมเนียมการสมัครสมาชิกและค่าธรรมเนียมการประมูลจะถูกหักออกหลังจากได้ยอดสุทธิแล้ว ข้าไม่เคยคิดเลยว่าอัญมณีเหล่านี้จะสามารถนำมาประมูลที่นี่ได้ เข้าใจแล้ว พลยวนลิงโสมหิมะ อายุสิบปี ยี่สิบสุด ลึกร้อยเมตร สามสิบสุด อายุห้าปี ห้าสุด ลึกหนึ่งกิโล สี่สุด อายุร้อยปี ห้าผลอีกสามกิโล สองชิ้น นอกจากนี้เราได้ทำการตรวจสอบคลังของพวกเราที่สาขาเมืองนภาถึงสิ่งที่พี่หมูขอให้แล้ว ที่นั่นมีวัตถุดิบที่ท่านต้องการ หากท่านต้องการมัน ท่านจะต้องเข้าร่วมการประมูลที่จัดขึ้นด้วย ผู้จัดประมูลซากุระ ข้าขอขอบคุณท่านอย่างมาก โชคดีจริงๆที่โรงประมูลของท่านมีสิ่งที่ข้ากำลังตามหา ในที่สุดข้าก็พบสิ่งที่นางต้องการ ไม่อย่างนั้นข้าคิดว่านางคงจะฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตาม ถ้าพี่หมูต้องการที่จะเสนอราคาสูงสุด ท่านสามารถซื้อมันจากโรงประมูลเทียนหลงได้โดยตรง นี่คือข้อดีของการเป็นสมาชิกระดับสูง นายท่านข้าได้ลงทะเบียนเพิ่มชื่อของเขาเป็นสมาชิกระดับสูงเรียบร้อยแล้ว และอัญมณีก็ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในรายการประมูลของวันนี้แล้ว พี่หมูเช่นนั้นแล้วข้าจะอนุญาตพาท่านไปยังสถานที่ประมูล ขอบคุณ นี่คือบัตรสมาชิกและหน้ากากไหมน้ำแข็งของท่าน ซึ่งท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะใส่มันหรือไม่ก็ได้ เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเชิญพี่หมูทางด้านนี้การประมูลของเรากำลังจะเริ่มแล้ว ข้าใส่มันได้พอดีเลย ขอบคุณมากสำหรับการดำเนินการทุกอย่าง พี่หมูข้าขอให้ท่านโชคดีและหวังว่าท่านจะมีช่วงเวลาดีๆในการประมูลครั้งนี้ ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าในอนาคตเขาจะยิ่งใหญ่มากเพียงใด เขาและข้าอายุไล่เลี่ยกัน แต่เขากลับสามารถทำลายวิชาลุ่มหลงของข้าได้อย่างง่ายดาย เขามีชื่อสกุลมู่ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาเองก็มาจากตระกูลของเจ้าเมืองเมคาแห่งนี้ แต่ข้าไม่เคยได้ยินมาว่าตระกูลมู่จะมีคนที่แข็งแกร่งมากขนาดนี้อยู่ ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้ามาในสถานที่เช่นนี้ ข้าควรจะหาที่นั่งก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าน้องหวัง วันนี้เจ้าต้องการประมูลสิ่งใดอย่างนั้นหรือ ที่นี่มีคนอื่นๆนอกจากคนของเมืองเมคาอยู่ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ซานคิดว่าจะมีอะไรที่เกิดในเมืองเมคาที่จะรอดพ้นสายตาเราได้หรือ ข้ามาที่นี่วันนี้ก็เพื่อมาหาบางสิ่งให้กับมิงเสย มิงเสย น้องหวังลูกสาวของเจ้าได้รับการยอมรับจากนิกายเทียนเหลียนตั้งแต่อายุยังน้อย ถือเป็นเกียรติของเมืองเมคาเรายิ่งนัก ดังนั้นแล้วน้องหวังจึงมาที่นี่เพื่อประมูลยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดเพื่อการฝึกฝนของลูกสาวอย่างนั้นสินะ <laughs> พอพูดถึงนิกายเทียนเหลียนลูกชายคนโตของตระกูลมู่เองก็ได้รับการยอมรับเช่นกันไม่ใช่หรือเหตุใดวันนี้เขาถึงไม่มาประมูลของเพื่อลูกชายเขากัน <laughs> พี่เหลียวท่านจะบอกว่าลูกชายอายุสิบแปดปีของตระกูลมู่จะสามารถเทียบได้กับลูกสาวตระกูลหวังหรือ ท่านลืมไปแล้วหรือว่าเมืองเซยคือผู้ที่เข้าสู่ขั้นสีดำได้ตั้งแต่นางอายุสิบสี่ปี สางเซี่ยวจิวผู้นำตระกูลสางหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของเมืองเมคาความมั่งคั่งเฉลี่ยห้าสิบล้าน นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้มีรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นเช่นนี้ข้าชื่นชมเจ้าจริงๆน้องหวัง หลิวเจ้าลินผู้นำตระกูลหลิวหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของเมืองเมคาความมั่งคั่งเฉลี่ยสี่สิบล้าน แน่นอนว่าเมียงเสยคือความภาคภูมิใจของข้าพี่สางพี่เหลียวข้าขอบคุณที่พวกท่านยกย่องข้าแต่พอพูดถึงตระกูลมู่แล้วข้าก็เพิ่งนึกบางสิ่งได้ มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือ เมื่อเดือนก่อนมู่ยวนสารได้มายืมเงินของข้าและเพราะความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยก่อนข้าจึงได้ให้เขายืมไปจากที่ข้าคิดคงจะเป็นเพราะวิธีการทำธุรกิจของเขาจึงไม่แปลกที่เขาจะขาดทุนเช่นนี้แล้วเขาจะมีเงินมาประมูลของที่โรงประมูลเทียนหลงได้อย่างนั้น หวังส่งผู้นำตระกูลหวังหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของเมืองเมคาความมั่งคั่งเฉลี่ยร้อยล้าน แต่ว่าข้าไม่เห็นลูกชายคนเล็กของเขามานานเหมือนกันแล้วนะ ข้าได้ยินมาว่าเขามีสายเลือดของทาสและตระกูลมู่ได้ทำการขับไล่เขาออกไปหลังจากที่ทำลายชีพจรของเขาแล้ว แม้ว่าตระกูลมู่จะประกาศว่าลูกชายคนเล็กป่วยและเสียชีวิตไป แต่พวกเราล้วนรู้กันดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ตระกูลมู่ช่างโชคร้ายนักกิจการของตระกูลก็โศกเศร้าและนายจะมีลูกหลานเช่นนั้นอีก หากไม่ใช่เพราะความสำเร็จต่างๆของมู่ยุนหลงบรรพบุรุษของตระกูลมู่สร้างไว้ มีหรือที่คนอย่างมู่ยุนซานจะสามารถขึ้นเป็นเจ้าเมืองได้ ตระกูลมู่คงจะจบสิ้นลงในรุ่นของเขา พวกท่านคิดว่าท่านเจ้าเมืองแห่งเมืองเมคาแห่งนี้จะสามารถรักษาตระกูลของเขาไปได้อีกนานแค่ไหนหรือ สี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองเมคาอีกไม่นานก็คงจะกลายเป็นสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองเมคา ฮ่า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  น้องหวังพูดถูกที่เขายังเป็นเจ้าเมืองอยู่ได้ก็เพราะความสำเร็จของบรรพบุรุษเท่านั้น และหากพูดถึงผู้ที่สนับสนุนเมืองเมคาแห่งนี้ ในปัจจุบันน้องหวังเจ้าเป็นอันดับหนึ่งเจ้าเมืองคนต่อไปต้องเป็นเจ้าแล้วล่ะ ฮ่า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  ในตอนนั้นเขาต้องการจะให้ลูกชายที่มีสายเลือดทาสของเขาแต่งงานกับมิงเสยด้วย เป็นแค่คางคกแต่อยากกินเนื้อหงส์ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าได้พูดถึงเรื่องความหลังไร้สาระแบบนั้นอีกเลย ตอนนั้นข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีสายเลือดของทาสอยู่ ฮ่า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  ท่านก็รู้ว่าข้าเกลียดคนอ่อนแอและไร้ประโยชน์ ถึงเขาจะยังไม่ตาย ต่อให้ตระกูลมู่ทั้งตระกูลคุกเข่าขอร้องข้า ข้าก็ไม่มีวันยอมให้เขาแต่งงานกับมิงเสยได้เด็ดขาด ฮ่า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  ข้าไม่รู้ว่าเป็นแค่ข้าหรือไม่ แต่ว่าข้าไม่ชอบนิสัยของผู้คนภายในเมืองนี้เลย ทำตัวหยิ่งผยองทั้งๆที่ตัวเองอ่อนแอ นายหญิงตีจีโปรดท่านอย่าได้เกลียดพวกเขาเลย ผู้คนในเมืองนี้ไม่มีใครที่แข็งแกร่งกว่าท่าน แต่สำหรับเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ข้าคิดว่าข้าสามารถจัดการได้ อย่างไรก็ตามคำบางคำที่พวกเขาพูดนั้นถูก ตระกูลมู่กำลังตกต่ำไร้ซึ่งความแข็งแกร่งและถูกปฏิเสธ การถูกรังแกไม่ใช่มีเพียงแต่ข้าเท่านั้น แต่คนผู้อื่นๆตระกูลมู่ต่างก็โดนทำร้ายเช่นกัน ข้าไม่สนใจกับคำพูดที่เขาพูดถึงตระกูลมู่สักนิด ที่ข้าเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือท่านแม่ของข้า แขกผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงประมูลเทียนหลง และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมการประมูลในวันนี้ หากทุกท่านพร้อมแล้วเราจะเริ่มการประมูลกันเลย วันนี้ข้าได้รับมอบหมายเป็นพิเศษให้มาทำหน้าที่ดำเนินการประมูลในวันนี้ และที่สำคัญสิ่งที่ข้านำมาประมูลในวันนี้จะต้องทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจอย่างแน่นอน ผู้ดำเนินการประมูลในวันนี้ช่างงดงามยิ่งนัก ข้าเห็นด้วยผู้ดำเนินการประมูลคนก่อนเทียบนางไม่ได้เลย วิชาลุ่มหลงของโรงประมูลเทียนหลงนั้นน่าทึ่งยิ่งนัก เพื่อเป็นการขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโรงประมูลเทียนหลงของเรา ของชิ้นแรกที่ทำการประมูลในวันนี้จะเริ่มด้วยราคาที่ต่ำอย่างน่าประหลาดใจแน่นอน ยาทลายเขตแดน มันได้รับการกลั่นโดยนักปรุงยาระดับแนวหน้า หากใครก็ตามที่อยู่ในขั้นที่ต่ำกว่าขั้นสีดำ ใช้มันจะสามารถทะลวงขั้นย่อยได้ถึงสี่ขั้น และหากผู้ใช้อยู่ในขั้นที่สูงกว่าขั้นสีดำจะเป็นการช่วยเพิ่มความเร็วของการฝึกฝนแทน ราคาเริ่มต้นเดิมคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ และราคาเริ่มต้นใหม่คือ หนึ่งแสน เหรียญค่ะ พี่หลิวพี่สางข้าต้องการยาทลายเขตแดนนั่น ท่านทั้งสองโปรดอย่าทำให้ข้าลำบากเลย พวกเราทั้งสองไม่ขวางเจ้าหรอก ดังนั้นเชิญน้องวังทำในสิ่งที่ต้องการได้เลย ดังนั้นแล้วขอเริ่มที่หนึ่งแสนเหรียญมีใครให้เพิ่มหรือไม่ ข้าให้ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญ สองแสนเหรียญ เฮ้ มีคนกล้าเสนอราคาสูงกว่าผู้นำวังด้วยล่ะ มีคนกล้าท้าทายข้าในเมืองเมคาแห่งนี้หรือ คนจากเมืองอื่น ข้านึกไม่ออกเลยว่าเคยเห็นเขาที่เมืองเมคาแห่งนี้ กล้าที่จะเสนอราคาสูงกับข้าอย่างนั้นหรือ ข้าจะให้สมบัติของข้าแก่เจ้า เจ้าสามารถใช้สมบัติของราชินีผู้นี้ได้ตามเห็นสมควร ขอบคุณนายหญิงตีจี ข้าคิดว่ายาเม็ดนั้นคือสิ่งที่ข้าต้องการ ข้าจะมีประโยชน์กับนายหญิงตีจีมากกว่าตอนนี้ หากความแข็งแกร่งของข้าได้ยกระดับขึ้น ในเมืองเมคาแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่ข้าต้องการ แล้วข้าไม่ได้ยาเม็ดนั้นจะต้องเป็นของข้า สองแสนหนึ่งหมื่นเหรียญ ผู้นำวางประมูลที่ สองแสนหนึ่งหมื่น เหรียญ มีใครให้มากกว่านี้หรือไม่ ไม่แปลกใจเลยที่ตระกูลวังแห่งเมืองเมคาจะร่ำรวยเช่นนี้ เป็นเพราะว่าผู้นำวังเป็นคนขยันและประหยัดนี่เอง ถึงได้เพิ่มราคาประมูลเพียงครั้งละ หนึ่งหมื่น เหรียญ ข้าให้ สามแสน เหรียญก็จบไปแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ